พี่มนต์ครับ สักนิดหนึ่งครับพี่
ขออนุญาตครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ ขอบคุณพนักงาน ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมทำร้านนี้มา ตอนที่ผมอายุแค่ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ยี่สิบหก ปี ตอนนั้นยังเด็กมาก ยังเด็กมาก ยังเป็นวัยรุ่นมาก ปัจจุบัน สิบแปด ปี อ่า มันผ่านอะไรมาเยอะครับ ก็ ขอบคุณที่เป็น กำลังใจตลอดมา ขอบคุณที่ ทำให้เราต่อยอดและก็มาถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ จากวันนี้ก็ ฝากไว้ตรงที่บ้านตะวัน ระยองนะครับ แล้วก็คงไม่นานนี้จะมีบ้านตะวัน โคราช ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณครับ